ความสำคัญของวันมาฆบูชาทบทวนนิดหนึ่ง ปกติเป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่ปีนี้เป็นขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 เพราะว่าปีนี้เป็นอธิกมาสคือนับแบบจันทรคติเดือน 8 2 หน แทนที่จะเป็นเดือน 3 ก็เป็นเดือน 4 นะ เป็นเดือน 4 ก็เป็นจันทรคติ นอกนั้นก็คือพระสงฆ์มาประชุมรวมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูป ทุกรูปล้วนเป็นพระอรหันต์ขีณาสพทรงอภิญญาทั้งนั้นเลย ไม่ธรรมดานะ บรรลุอรหันต์แล้ว ทรงอภิญญาด้วย ทรงอภิญญาได้ดียังไง โอ้ เป็นอุปกรณ์ในการเผยแผ่งานพระพุทธศาสนา จะแวบไปสอนใครที่ไหนก็ได้ มีฤทธิ์เนาะ มีฤทธิ์ ไม่ต้องขึ้นเครื่องบิน ไม่ต้องทำพาสปอร์ต ไม่ต้องทำวีซ่า <laughs> แวบไปได้เลย ดีไหมเอ่ย อยากเป็นอย่างนั้นบ้างจังเลยนะ นี่ เป็นพระอรหันต์ขีณาสพทรงอภิญญา แล้วเป็นทุกรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชให้ที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาด้วย พระเจ้าบวชให้ด้วยนะในยุคแรกนะ ยุคแรกบวชให้นะ นี่ก็คือจตุรงคสันนิบาตนะ 4 เหตุการณ์สำคัญมาประชุมรวมกัน